บ้าไปแล้ว บ้าบ้าเนี่ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วงโชว์พาวกันอีกแล้วนะครับ นี่เลยครับ มาโชว์ขนมอีกแล้ว อันนี้มันจะเป็นขนมที่ผมว่าเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยนะครับกำลังมาตามกระแสเลยนะ ช่วงนี้ก็จะมีการ์ดสะสมนะครับ ของทางโอเดงย่าก็จะมีเซนเซย่านะครับเก่าหน่อยก็ที่ผ่านมาก็เป็นดราก้อนบอลนะครับ หรือว่าหรือว่าที่เรารีวิวไปคลิปที่แล้วก็เป็นการ์ดวันพีซนะครับ เป็นวันพีซการ์ดเกม สามารถเอามาสะสมได้เหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่าคราวนี้ครับ เราจะมาพูดถึงการ์ดที่มาเป็นของแถมของขนมนะครับ นี่เลยครับ คราวนี้เราจะมาเป็นนี่ ขนมบิ๊กก้าครับอืม BIGGA Demon Slayer นะครับ จะแถมการ์ดดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่เลยนี่เป็นแบบ เหมือนกล่องสุ่มนะครับ แต่นี่เป็นซองสุ่ม อันนี้ก็หนึ่งซองเขาจะมีสองการ์ดนะครับ เนี่ยจะมีซ้อนๆกันอยู่สองอัน ซองละสิบสองบาทนะครับ อันนี้ผมตอนไปซื้อโอเดงย่าเซนเซย่าเนี่ยแหละ แล้วก็ไปเจอมา เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคุณภาพของการ์ดของเขาเนี่ยเป็นยังไง หลายๆคนน่าจะเคยสะสมนะครับ เพราะว่าเห็นว่าเขามีออก character อื่นๆก่อนหน้านี้มาแล้วเหมือนกัน แต่ผมยังไม่เคยจับงานของชิ้นนี้นะครับ ของค่าย BIGGA เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า นี่ครับ เราผมก็จัดมาเบาๆนะครับ แค่สี่ห่อเท่านั้นนะครับ นี่มาดูตัวตัวแพ็กเกจของเขานะครับ นี่ก็จะเป็นซองขนมแบบนี้นะครับ มีโลโก้ Only at Seven นะครับ โลโก้ BIGGA แล้วก็มีเป็นตัว character นะครับทันจิโร่เซนิสึอิโนสุเกะนะครับ อ่าก็จะเป็นรูปร่างขนมแบบคล้ายๆซีเรียลนะครับ เป็นรูปดาว แล้วก็จะแถมเป็นการ์ดแบบนี้นะครับ การ์ดดาบพิฆาตอสูร อ่าพลิกมาด้านโอ้ด้านหลังแปะไว้มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอกรีดก่อน อ่า นี่เราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นการ์ดดาบพิฆาตอสูรนะครับ มีให้สะสมทั้งหมด หกสิบสอง แบบนะครับอ่าซึ่งผมว่าน่าจะง่ายกว่าทางโอเดงย่าเยอะเลยนะครับ อ่าแน่นอนครับ มีโลโก้ Dex นะครับ ต้องได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องแน่นอนครับจาก Dex อ่าไม่ใช่แบบลักไก่มาปริ้นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ อ่าตัวนี้ข้างในจะไม่มีการ์ดแล้วนะครับ จะมีแค่ขนมไอรูปดาวเป็นคอนเฟกเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะรู้กิตติศัพท์ของขนมทาง BIGGA อยู่แล้วนะครับ นี่ หน้าตาแบบนี้ครับ ขนมบิ๊กก้า หาความอร่อยไม่เจอ เนี่ยเคี้ยวให้ฟัง อือหือ อือหือ หวานเจี๊ยบ อ่ะไม่พูดถึงขนมดีกว่าครับเรามาดูการ์ดกัน การ์ดเขาก็จะมาในในซองซองสุ่มแบบนี้นะครับซองดำๆอ่า ก็จะมีมอกอะไรแบบพร้อมเลยนะครับได้มาตรฐานมอกเราก็แกะเลยดีกว่า โอ้โห ดูโอ้โห เป็นการ์ดโอ้โหวิบวับเลเซอร์ด้วยนะครับ โอ้โห อย่างสวยอะ โหและที่สำคัญดู ไม่ใช่กระดาษด้วยนะครับเป็นเนื้อแบบการ์ด พี วี ซี นะครับเฮ้ยคุณภาพดีมากนะครับไม่ขาดแน่นอน เอ้ยสวยมากเจ๋งอะคุ้มเลยอะนี่ด้านหลังเป็นแบบแบบนี้นะครับ อ๋อก็จะเน้นเป็นภาพเอ่อมุเกนเทรนนะครับศึกรถไฟสู่นิรันดร์ มีโลโก้ BIGGA สีทองตรงนี้ด้วย อ่ะได้มาแล้วนะครับหนึ่งใบ มาดูใบที่สองต่อครับ อ้าวอ้าวเฮ้ย ซ้ำ ซ้ำซะงั้น เออ มาถึงก็ซ้ำซะเลยนะครับ อ่ะมาดูซองที่สองเลยครับ ซองที่สองเราจะได้การ์ดอะไร อึช เฮ้ย บ้าไปแล้ว บ้าป่ะเนี่ย มันจะซ้ำสามใบติดกันอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะมาดู เฮ้ย คุณพระ อะไรวะเนี่ย สี่ใบรวดเลยนะครับบ้าบอ บ้าน่ะดวงเรามันจะสุ่มแบบดวงแบบดวงกุดขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะมาดูซองที่สาม ดูสิจะได้ทันจิโร่อีกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย มันจะไม่ให้แบบอื่นเลยเหรอ อย่าบอกนะสีซองเนี่ยมีแต่ทันจิโร่ ดูมัน บ้าไปแล้ว อะไรวะ เหลือซองสุดท้ายความหวังของหมู่บ้าน จะได้แฝดคู่ทันจิโร่อีกปะเนี่ย ไม่งั้นเป็นแฝดแปดแล้วนะ มันจะไม่ คิว ซี อะไรหน่อยเหรอ ยัดมาอย่างนี้เลยเหรอ บ้าน่ะ ทำไมรู้สึกเหมือนจะได้เห็นเขียวๆวะ อย่านะ อย่าเปิดเป็นทันจิโร่นะ อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้จริงดิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องสืบ กูว่าทันจิโร่ อะไรวะเนี่ย บ้าบอ อ่ะ ให้ถ่ายเพื่อนๆลองถ่ายดูนะครับ มาลุ้นพร้อมกัน มาดูซิ คิดว่าไง ทันจิโร่นะ ผมว่ามันมาขนาดนี้แล้ว มันจะเป็นใบอื่นไปได้ยังไง มึงบ้าปะเนี่ย นั่นไง <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย Oh no อะไรกันครับเนี่ย ให้ทันจิโร่มาแปดใบ บ้าบอ นี่เราอวดกันชัดๆครับ ใบที่ที่เราเคยได้มาก่อนจะได้ทันจิโร่ซัมเบิลแปดใบนะครับ นี่เลยครับ ใบแรก นี่เรนโงคุนะครับ เคียวจูโร่ นี่เป็นเลเซอร์แบบสวยๆเลยครับ เลเซอร์อิโนสุเกะนะครับ เหมือนกันเป็นทุกใบนะครับ นี่นี่แล้วก็มีแบบเอาเอาจากในฉากในซีนมาครับ นี่โอ้โหสวยงามวิบวับวิบวับนะครับ อื้อหือเป็นไงล่ะ ผมว่าสวยเกินราคาอีกอะ <laughs> โหเห็นแล้วเจ็บใจได้มาทำไมแปดใบ อ่าทั้งหมดก็จะอยู่ในภาคของมุเกนเทรนนะครับศึกรถไฟสู่นิรันดร์ซ้ำแปดใบโอ้โหแปดใบรวดอะไรกันครับวันนี้โอ้โหแต่ยังโชคดีนะครับถือว่าโชคดีก่อนหน้านี้ผมก็ทยอยซื้อมาก่อนบ้างแล้วนะครับสักแบบวันละซองสองซองอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะได้ประมาณนี้ครับที่ผมได้ได้มานะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลยก็จุดเด่นลักษณะเด่นของการ์ดของทาง BIGGA นะครับคือเขาเป็นเลเซอร์ทุกใบนะครับโอ้โหไม่มีแบบเหมือนทางโอเดงย่าที่แบบเป็นการ์ดเอ็นอะไรเงี้ยนะครับเขาเป็นการ์ดวิบวับวิบวับอย่างเงี้ยเป็นแบบโฮโลแกรมทุกใบเลยนะครับสวยมากคุ้มมากแล้วเนื้องานเนื้อกระดาษเขาเขาเป็น พี วี ซี นะครับไม่ใช่กระดาษนะครับอันนี้เจ๋งน่าสะสมนะครับเพียงแค่ว่าทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้โอ้โห ซื้อมาสี่ซองได้ทันจิโร่รวดเลยนะครับโอ้โห ในแพ็คนี้ที่วางในเซเว่นผมว่าก็ทันจิโร่ซ้ำยกแพ็คนั่นแหละเชื่อป่ะ มันมาขนาดนี้แล้วอะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับใครที่แบบเฮ้ยหาโอเดงย่าไม่ได้สักทีหายากหาเย็นแบบบางทีก็เป็นแบบ โอเดงย่าทิปนะครับเป็นโอเดงย่าที่บางคนก็ไม่เคยเจอมาตั้งแต่ดราก้อนบอลแล้วนะครับเซนเซย่านี่เขาก็ยังไม่เห็นสักทีอ่าแต่ผมว่าอันเนี้ยหาได้ง่ายๆเลยนะครับมีแทบทุกสาขาเลยแหละที่ผมเคยเห็นนะครับนี่ ไปจัดกันได้เลยนะครับซองแค่สิบสองบาทเท่านั้นหนึ่งซองได้สองใบนะครับมีทั้งหมดหกสิบสองแบบนะครับก็ไปตามล่าตามสะสมให้ครบกันได้เลยครับ อ่าก็อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้เราก็สะสมมากันหลายอย่างนะครับการ์ดวันพีซเซนเซย่าดราก้อนบอลนะครับนี่ แบบโอ้รู้สึกฟินมากๆนะครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ยุคนี้หรือว่าพวกเราๆน่ะที่เป็นเด็กเด็กหนวดนะครับมาอยู่ในยุคนี้แบบเอยซื้อหาได้ง่ายๆนะครับแบบมีของให้สะสมได้มากมายเยอะแยะเลยนะครับ ก็ไปเลือกไปจัดไปสะสมกันได้นะครับอ่าเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องนะครับถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE Facebook Aplus Studio วี ทู ได้นะครับ